รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้า Crocs InMotion Clog นะครับ จะรีวิวแบบละเอียด แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะ ที่เป็น LiteRide ก็จะเริ่มตั้งแต่การลงรายละเอียดของสินค้านะครับ การเทียบกับรุ่นเก่า แล้วก็จะทดสอบใส่จริงใช้จริงให้เห็นเลยว่าเป็นยังไง พูดถึงตอนใส่ขับรถด้วยนะครับ ว่าใส่ได้ไหม วิธีการทำความสะอาด รายละเอียดเรื่องการเลือกขนาดนะครับ มาดูเรื่องรายละเอียดสินค้านะครับ ถ้าเอาสรุปคร่าวๆก่อนเนี่ย คือรองเท้ารุ่นนี้มันมีสองเทคโนโลยีที่มันผสมผสานกัน คือรุ่นก่อนคือรุ่น LiteRide ใช่ไหม อันนั้นก็จะเน้นความเบาความนุ่มของตัวพื้น แต่ว่ามันจะมีเทคโนโลยีของ Free Feel เข้ามา ซึ่งเป็นตัว upper ด้านบนแล้วก็ตัวรัดสายที่มันทำให้รู้สึกว่าแบบมันยืดหยุ่นดี มันให้สัมผัสที่เบาสบายเหมือนคุณไม่ได้ใส่อะไร อ่ะ มันก็จะมีทั้งสองเทคโนโลยีเข้ามาในรุ่นนี้ มันก็อัปเกรดให้ดีขึ้นนะครับ และไอ้ตัวพื้นมันก็จะมีความหนาหนาขึ้นนุ่มขึ้นด้วย ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ดีไซน์ของความเป็นสปอร์ต ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนเนี่ยจะลดลงไป อ่า แต่ว่ามันก็จะเป็นดีไซน์ที่สวยอีกแบบนึงนะ มัน มันอาจจะเหมือนแบบคนละรุ่นคนละแบบไปเลยอะนะ ไม่ได้คล้ายกันขนาดนั้น แล้วก็วัสดุรองเท้าก็จะมีความพรีเมียมมากขึ้น ลดแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ น้ำหนักก็ยังเบาอยู่ มีความทนทาน แล้วก็ตัวพื้นรองเท้าที่เป็นเหมือน Croslite ที่เป็นเหมือนแผ่นเดียวเลยอย่างเงี้ย ในการที่จะให้รู้สึกว่ามันแบบเบาแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับ อ่า สำหรับรุ่นนี้คร่าวๆมันคือประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดไปทีละเรื่องเลย ถ้าดูจากดีไซน์ภายนอกเราจะเห็นว่ามันก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ มันจะไม่ไม่มีความโค้งเว้าของความเป็นสปอร์ตเหมือนรุ่นก่อน แต่ด้านด้านหัวก็คล้ายอยู่ มีความคล้ายคลึงกับรุ่นก่อนอยู่ ตัวที่เป็นรูก็จะมีความต่างไปนะครับ ไม่ได้ถี่เท่าเดิม แล้วก็ตัวพื้นตัวที่เป็นส้นเนี่ยครับ พวกนี้จะหนาขึ้นทั้งหมดเลยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าเขาทำไอ้ตัวยางที่เป็นตัวรองตัวนี้ให้มันหนาและนุ่มขึ้น นี่ครับ ตัว LiteRide ก็ยังอยู่นะ อ่า ด้านบนก็ยังมีความคล้ายคลึงเดิมอยู่ แต่สังเกตว่าไอ้ตัวรูระบายอากาศเนี่ยต่างชัดเจน เพราะว่ามันจะมีความไม่ถี่เท่าเดิม แล้วก็จะมีรูเล็กรูใหญ่สลับ รูเหมือนน้อยลงนะฮะ แต่ก็มีความสวยอยู่นะ ถ้าพูดถึงแค่เรื่องดีไซน์ก็จะมีความสวยอยู่นะ นี่ และสีน้ำตาลที่ผมซื้อมาคือสวยมาก ผมเลือกสีอยู่นานนะ สีน้ำตาลผมรู้สึกว่ามัน มันใส่ง่ายแล้วมันยังมีความสีสันอยู่ แล้วก็สีไม่ฉูดฉาดเกินไป มันใส่เข้ากับชุดต่างๆที่เป็นกางเกงหรือเสื้อได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ดูไม่เลอะง่ายเกินไป นี่ตัวสายเราสามารถปรับลงมาด้วยแบบเทคโนโลยี Free Feel อย่างที่เขาบอกนะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบรัดกระชับแต่ก็ยังนุ่มสบาย เพราะมันเป็นลักษณะของการเปิดส้น อันนี้เป็นของแท้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานดีแน่นอน ปัจจุบันจะผมได้รุ่นที่เป็น Made in Vietnam นะ ก็จะมีตัวนี้บอก ของแท้แน่นอนเพราะเราซื้อจากที่เป็น Official Store เลย ตัวพื้นอย่างที่บอกว่าเป็น Cross Light ก็คือเป็นแผ่นเดียว ยาวไปเลย และตัว เขาเรียกว่าตัวร่องที่มันเป็นอ่าตรงพื้นเนี่ย มันก็จะมีความชัดเจนขึ้น แล้วแก้ปัญหาเรื่องการลื่นนะ อย่างที่รุ่นก่อนเขาบอกใส่ไปสักพักแล้วมันเริ่มเริ่มลื่น แล้วก็จะมีตัวโลโก้ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะก็คือชิ้นเดียวกับไอ้ตัวพื้นที่เป็นลายๆ แต่ว่ามีเจาะด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งบางรุ่นสีของไอ้ตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะ เช่นรุ่นที่เป็นสีกรมท่าไอ้ตัวยางนี่ก็จะเป็นสีแดง แต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่ ก็เลยเอาสีนี้เรียบกว่า หรือรุ่นที่เป็นสีดำตัวพื้นก็จะเป็นสีดำสนิทไปด้วย อย่างตัวด้านหลังเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันหนาขึ้นชัดเจน แต่ว่าไอ้ตัวที่หุ้มส้นน่ะ หมายถึงว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ที่ที่หุ้มกับส้นน่ะ มันไม่ได้ขึ้นมาสูง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยโดนส้น มันจะไม่รำคาญ มันรู้สึกสบายครับ แต่พื้นน่ะหนาขึ้น เพื่อรองรับตอนที่เราลงน้ำหนัก ตัววัสดุก็ยังดีเหมือนเดิมนะ เป็นเหมือนยางลักษณะที่เป็นยางแบบโฟมที่มันค่อนข้างจะนุ่ม นี่ครับรู รูจะไม่ได้ถี่เท่าเดิม ผมเดาว่าเขาน่าจะแก้ปัญหาเรื่องที่มันชอบขาดถ้ารูมันถี่ครับ เพราะว่าผมขาดไปสอง สอง สองครั้งละ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยให้ให้ดูตอนที่เราเปรียบเทียบ เนี่ยครับรู มันจะมีความเล็กความใหญ่ค่อยๆไล่ ไล่เลเวลไป เพื่อระบายอากาศ ก็ยังระบายอากาศได้ดี ก็งานละเอียดมากๆนะครับ ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นเลย ผมไม่แน่ใจว่าของของปลอมนี่มันละเอียดเท่านี้ไหม ถ้าเอามาวางเทียบอาจจะเห็น แต่คนที่ไม่เคยซื้อของจีนหรือซื้อของปลอมอาจจะไม่รู้ไง ตัวพื้นก็นุ่มมากคราวนี้ผมกด ออกแรงกดค่อนข้างจะแบบออกแรงมากเลยนะ ใช้นิ้วโป้งแล้วมันก็คืนรูปได้แบบ ทันทีอ่ะ หมายหมายถึงว่าแบบพอเราปล่อยนิ้วก็ กลับสู่ภาวะปกติเลยเห็นไหม อันนี้ผมออกแรงออกแรงเยอะนะ แต่ว่ามันกดไม่ค่อยลงแสดงว่ามันค่อนข้างจะแน่นนะ มันแน่นมันแน่น ตัวนี้ครับที่เป็นตัว upper ตรงเนี้ย จะสังเกตว่ามี detail ของของ ความไม่เรียบของลายด้วยนะ แต่ว่าตอนใส่เราไม่ได้รู้สึกแล้วมันขูดมันก็จะนุ่ม และตัวหมุดตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ smooth เป็นเนื้อเดียวกับตัว upper เลยเห็นไหม พอลูบไปก็รู้สึกว่าเออถึงลวดลายอยู่แต่ว่าพอใส่อ่ะมันไม่รู้สึกนะ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะช่วยให้เท้าเราสามารถเกาะกับตัวรองเท้าไว้ด้วยนะครับ ทั้งด้านในที่ผิวหนังเราสัมผัสกับ กับตัวพื้นหรือตัวขอบ upper พวกนี้ด้วย นี่ฮะ พอนิ้วลูบก็รู้สึก แต่มันก็ smooth อยู่นะ มันไม่ได้รู้สึกแบบ ติดขัดอะไร นี่ฮะ มีความหนาอยู่นะ คุณสังเกตตัวตัวรูตัวอะไรพวกนี้ที่มันเจาะ ตัว upper เหมือนหนาขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันมีความหนารุ่นปัจจุบัน ด้านในก็จะมีความ เหมือนเดิมครับ เน้นความโปร่งระบายอากาศได้ดี เรามาเทียบกับรุ่นเก่าที่เป็น LiteRide ที่เราเคยรีวิวกันไว้นะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกๆที่ช่องเราเคยรีวิวไว้ อ่าทางขวาก็คือรุ่นเก่าเห็นไหม ตัวพื้นที่เป็นสีขาวที่เป็นตัวยางรองอ่ะ ต่ำกว่าชัดเจนเลย น้อยกว่าชัดเจน เนี่ยฮะ ชัดเลยอ่ะ ส่วนตัวยางที่เป็น อ่า สีเทาลายๆตรงนี้เห็นไหม มันก็จะบางกว่า ตรงนี้มันจะหนากว่า ตัวการส้นรุ่นเก่ามันจะขึ้นมาสูงเห็นไหมครับ รุ่นใหม่เขาเขาใช้พื้นที่กับตัวที่เป็นฐานรองเท้าอะมาก เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหลือพื้นที่ในการที่จะเอาขึ้นขึ้นมาหุ้มส้น ซึ่งก็ดีนะ ไม่จำเป็นต้องเอามาหุ้มขึ้นมา แบบนั้นนะ เพราะว่ามันต้องการที่จะเปิดส้นอยู่แล้วรองเท้ารุ่นนี้ หรือต้องการกระชับเราก็สามารถใช้สายในการรัดได้ นี่ครับ เห็นหัวมันขาดไหมเนี่ย อย่างที่ผมอธิบายว่ารองเท้ามันไม่ได้มีปัญหาตัวพื้นยังใช้ได้อยู่ แต่ไอตัวนี้มันชอบขาด มันอาจจะเริ่มขาดจากจุดเดียวก่อนจุดเล็กๆ แล้วมันจะลามเร็วมากบอกเลย รุ่นใหม่เห็นไหมฮะว่าเขาเจาะห่าง และรูไม่ถี่เท่าเดิม ซึ่งอันนี้ผมเดานะว่าเขาอาจจะแก้ปัญหานี้ ผมว่าใช่ว่ะ <laughs> ใช่ไหม แล้วก็รุ่นใหม่จะไม่มีรูตรงสายรัดให้ตกแต่งแล้วนะครับ ไม่มีรูให้ตกแต่ง ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเขามี accessory ไว้ตกแต่งรุ่นนี้ยังไง ไว้เหน็บ ไว้ไว้หนีบหรือยังไงนะ แต่ว่าไม่มีรูแบบเดิมแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแกะไอตัวที่เป็นเนี่ยตัวไลท์เนี่ยตัวภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะมาแปะด้านข้างให้ดู มีวิธีอยู่ ตัวพื้นคล้ายกันนะครับ ตัวพื้นคล้ายกัน แต่ก็อย่างที่บอกว่าอันอันใหม่มันหนากว่าเยอะ วัสดุอาจจะคล้ายกัน แต่ตรงเนี้ยมันขึ้นมาสูงเห็นไหม และพื้นที่ในการที่แบบตัวพื้นมันก็ใช้ความหนาไม่เยอะอ่ะ เนี่ยอันนี้แค่นี้เอง อันนั้นคือข้อนิ้วกว่า อันนี้แค่แบบไม่ถึงครึ่งของข้อนิ้ว อย่างที่บอกว่าดีไซน์เปลี่ยนไปเพราะว่าเนี่ยแบบกลับมาดูสปอร์ตเท่เห็นไหม ดูแบบใหม่ มันจะมีความตะมุตะมิละมุนขึ้น นี่ครับ ก็ต่างชัดเจนอ่ะ ถ้าเอาความรู้สึกแรกอ่ะ ผมก็ชอบดีไซน์แบบเก่ามากกว่า เพราะอาจจะรู้สึกว่ามันสปอร์ตดี มันดูผู้ชายดี อันนี้ต้องบอกว่าเป็นยูนิเซ็กนะ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิง แต่หมายถึงว่ามันดูเป็นผู้ชาย แล้วก็มันดูคล่องแคล่ว แต่ว่าพอพอเริ่มใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ก็สวยเหมือนกัน แค่เป็นสวยอีกแบบหนึ่ง ด้านบนคล้ายเห็นไหม ด้านบนยังมีความความคล้ายอยู่ แต่ก็ตัวใหม่จะมีความอุ้มๆอ้วนๆกว่า อ่าต่อไปคือการทดลองใช้จริงนะครับ ผมจะลองใส่กับสภาพพื้นต่างๆนะฮะไปเดินตามสถานที่จริงเลย ในการใช้งานในชีวิตประจำวัน จะลองใส่จากในห้องก่อนนะครับ ตอนเราสวมเข้าไปง่ายมาก เหมือนจะง่ายกว่ารุ่นเดิมเนาะ เพราะอย่างที่บอกตัวส้นมันไม่ได้สูงขึ้นมาขวาง นี่ครับ ใส่ง่าย สวมเข้าไปได้ง่ายๆเลย สวมเข้าสวมออกง่ายมากครับ ความรู้สึกตอนที่เขาใส่ไปก็มีความพอดีเท้า แล้วก็ตอนลงน้ำหนักก็จะรู้สึกว่านุ่มกว่าเดิมนะครับ จากที่เราเคยรีวิวว่ามันมันนุ่มแล้วก็มารองรับสรีระของเท้าทุกด้านนะครับ ทุกส่วนของของเท้าเนี่ย รุ่นนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าเพิ่มเติมคือความนุ่ม และความหนาของพื้นที่สัมผัสได้ชัดเจน อ่า ผมก็ค่อยลงน้ำหนัก ในมุมต่างๆนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เวลาเราเดินเขาเรียกว่าถอยหลัง เออ <laughs> ถอยหลัง นุ่มกว่าเดิมชัดเจน ความต่างอีกอย่างหนึ่งคือตัวพื้นที่มันหนาขึ้นด้านหลังเนี่ย มันจะทำให้ตอนที่เราเดินเนี่ยมันเหมือนเราแอบเขย่งนิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดนะ ไม่ได้รู้สึกว่าไม่สบายเท้านะ แล้วก็ตัวด้านหลังสบายมากๆครับ สบายกว่าเดิม เพราะตรงนี้ไม่มีอะไรมาขวางเลยเห็นไหม ก็ เนี่ยฮะ สัมผัสแค่ตัวฝ่าเท้ากับรองเท้าเลย ไม่มีอะไรมาเกะกะตรงส้นแล้ว ตัวรูรูระบายอากาศก็ยังระบายอากาศได้พอสมควรนะครับ แต่ไม่เท่ารุ่นรุ่นเดิม รุ่นเดิมด้วยความที่รูมันเหมือนมันเยอะมากเป็นตะข่ายเลยอ่ะ อ่า อันนี้ก็จะมีความ ระบายอากาศได้ระดับหนึ่ง แต่มีความร้อนๆนิดนึง ตัวสายรัดเหมือนใส่ง่าย เหมือนใส่ง่ายกว่าเดิมนะ แล้วก็ ตัวสายมันนุ่มอ่ะ ไม่รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนจะนุ่มกว่าเดิมนะ แล้วมันหนากว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะ ตัวสาย นี่ครับ ลอง ย่ำอยู่กับที่ ก็มีความกระชับพอสมควร เพราะตัวสายรัดเนี่ยมันมันสามารถปรับมา ให้อยู่ตำแหน่งที่มันรัดมากรัดน้อย เอ่อรัดน้อยได้ด้วยไง ว่ามันอยู่ตรงส้นเลยไหม หรือมันอยู่ขึ้นมาข้างบนหน่อยอะไรเงี้ย เวลากระโดดก็โอเคครับ ไม่หลุดเห็นไหม ก็กระชับ อันนี้ผมซื้อเบอร์ที่มันมีความเผื่อเผื่อมาครึ่งเบอร์นิดนึงนะ ก็ยังได้อยู่ ก็ยังกระชับอยู่ แล้วก็ไม่รัดเกินไป นี่ครับ ลองเดิน ลักษณะบนทางที่เป็นพื้นปูนซีเมนต์และมีความลาดเอียงนะครับ ในลานจอดที่มีความ slope ว่ามันเกาะไหม ก็เกาะได้ดีครับ ไม่จำเป็นต้องออกแรงในการกด เขาเรียกว่าอะไร จิก จิกปลายเท้าเพื่อให้มัน เพื่อให้มันออกแรงส่งอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันเดินได้ได้สบายพอสมควร อ๋ออาจจะด้วยความที่มันดันดันส้นให้มันสูงขึ้นมาด้วยมั้งเนาะ เออ อันนี้อาจจะเกี่ยว ถ้าเป็นพื้นที่มีลักษณะของ น้ำหรือมีความลื่น อ่า เอาแบบเป็นน้ำน้ำเลยนะบนไม้อย่างเงี้ย อ่า ลองดูครับ ก็ ไม่ลื่นครับ อันนี้ผมลงน้ำหนักเพื่อจะถูถลายมันไปนะ มันไม่ไป เนี่ย มัน มัน มันตึ๊บเลย มันหนึบอยู่กับที่เลยครับ ก็ประสิทธิภาพยังโอเคอยู่ ยังดีอยู่นะครับ เหมือนรุ่นแรกที่เราเคยรีวิว นี่ฮะ น้ำเปียกๆเนี่ย ถ้าเดิน เท้าเปล่านี่ลื่นแน่นอนนะ ไอ้พวกน้ำริมสระพวกเนี้ย อ่า หรือเป็น ตะไคร่น้ำบนปูน ก็ เอาอยู่นี่เห็นไหม เนี่ย ไม่ลื่นครับ ไม่ลื่น ตอนก่อนเราเคยรีวิวว่าเวลาเราใส่ออกกำลังกายเบาๆนะ อันนี้ไม่นะไม่สนับสนุนให้แบบจริงจังนะ แต่หมายถึงว่าบางสถานการณ์ที่เราไปตามสวนแล้วมีเครื่องออกกำลังกายนิดหน่อยได้ไหม ก็ได้ นี่ผมลองใส่บนลู่วิ่งก็สบายเท้ามากๆครับ รู้สึกว่าแรงต้านแรงอะไรเงี้ยมันน้อยลง เพราะไอ้พื้นที่เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยครับ มันไม่ได้หนาอย่างเดียวไง อ่า หรือวิธีการที่เราใช้ตัว upper ในการที่จะรองเท้าเราไม่ให้เจ็บเวลาที่เรางัด ซิทอัพอะไรพวกนี้ก็ยังได้อยู่ เนี่ยอย่างอันเนี้ยที่เป็นรองเท้าที่เป็นลักษณะพอดีกับรองเท้าในการใช้งานเนี่ยมันล็อกเลยนะ ไม่ลื่นไม่อะไรเลย ก็ถือว่าโอเคครับทั้งเครื่องวิ่งเครื่องอะไรพวกเนี้ย ใส่ออกกำลังกายเบาๆได้ครับ แต่ไม่อยากให้พังเร็วก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงนะ อันนี้แค่รีวิวให้ดูเนี่ยหรือกระโดดอะไรพวกเนี้ย จริงๆมองมองมุมด้านข้างแบบนี้ตอนใส่มันก็สวยอยู่นะ มันไม่ได้เทอะทะมากเนาะ เออ มันก็โอเคอยู่ คือถ้าเทียบกับรุ่นเก่ามันไม่ได้ปราดเปรียวเท่าแต่ว่าเนี่ยไม่ได้แย่นะครับ ตอนใส่อยู่กับเท้าอ่ะ ไม่ได้ดูเทอะทะนะเนี่ยสีน้ำตาลสวยนะ ผมรู้สึกว่าแบบเออคิดถูกที่ใช้สีเนี้ย มันไม่แข็งเกินนะเวลาอยู่กับเท้าอ่ะ มันก็สวย ถอดง่ายใส่ง่าย ดู เวลาคุณเล่นสระน้ำเปียกๆอย่างเงี้ย มันได้ไง เห็นไหมมันเวลาที่คุณใส่รองเท้าพวกนี้กลับมันไม่ลื่นด้วยอะไรเงี้ย แล้วมันก็มันเปียกได้ด้วยไงครับ เปียกน้ำได้เนี่ยสบายเท้ามากเวลาคุณใส่มาเที่ยวทะเลมาเที่ยวอะไรพวกเนี้ยพักผ่อนนะแล้วด้วยความที่มันลำลองแต่มันก็ยังดูดีเนี่ยเพราะมันคลุมนิ้วเท้าไง มันไม่ใช่รองเท้าแตะแบบคีบเนาะ หรือเดินตามหินแบบที่มีหญ้าขึ้นก็สบายสบาย ยิ่งเป็นพวกพื้นยางพื้นอะไรพวกเนี้ยครับ ไม่มีลื่นแน่นอน ไม่มีลื่นครับ จะเป็นหญ้าเทียมที่มันชอบลื่นใช่ไหม ไม่ลื่นนะ อันนี้ไม่ลื่น อ่า อย่างหินที่ไม่เสมอกันอย่างพวกเนี้ย ใส่แล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบตัวฝ่าเท้ามันรู้สึกว่าแบบเจ็บนะ เพราะมันหนาไง ไม่แทบไม่รู้สึกเลยว่าข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ อ่า ยิ่งเป็นพื้นแบบเนี้ยก็เอาอยู่อยู่แล้ว เดินจริงบนฟุตบาทเลยครับ เดินไกลๆเลย อ่า มันไม่ลื่นอยู่แล้วเนาะ สบาย เดินสบายเลยครับ แม้แต่พวกทรายพวกเนี้ย ก็โอเค พื้นปาเก้ พื้นที่มีการทาสีอะไรต่างๆ ก็ไม่ลื่นนะ อันนี้ผมพยายามเดินด้วยน้ำหนักธรรมดาธรรมดาเหมือนเราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเดินขนาดแบบ ขนาดนั้นนะ พื้นหญ้าก็ก็ยังก็ยังนุ่มสบายอยู่ ยิ่งนุ่มเลย อ่า เนี่ย มาวัดกันเลยว่าทรงตัวบนไอ้เครื่องตัวนี้ได้ไหม ไม่มีถลายไม่มีลื่นนะครับ ผมลองหมุนแบบรอบทิศทางเนี่ยเร็วๆเลยอะ ดูดูดู นิ่งเลยเห็นไหม ตัวรองเท้าอะ ตัวพื้นอะมันเกาะนิ่งเลยอะ โอ้ยิ่งเป็นพื้นพวกนี้ยิ่งไม่ไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีลื่นแน่นอน แล้วก็ใส่สบายมากๆ หรือใส่เดินห้างนี่ครับ คุณใส่เดินห้างนานๆนะ เป็นหลักชั่วโมง เดินไปเดินมา ก็ ไม่มีปวดเท้า สรุปง่ายๆคือความสบายเท้า มากกว่ารุ่นเดิมอีกนะ จากที่รุ่นเดิมมันสบายแล้ว ผมว่าบวกมาอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ความสบายเท้าอะ อันนั้นอาจจะรู้สึกปราดเปรียวมากกว่า แต่ว่าอันนี้มันจะนุ่มกว่า แล้วความอับ ความอับความเหนียวของเท้าอะไรเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าไม่ ไม่ได้ขนาดนั้น ไม่รู้สึกขนาดนั้น ก็ยังเบาสบายอยู่ มันยังระบายอากาศได้ดีอยู่ อาจจะมีด้านข้างอะไรเงี้ยที่อาจจะไม่มีรูอ่ะ มันอาจจะเริ่มรู้สึกแบบมีเหงื่อนิดๆ แต่ว่าไม่ ไม่ได้เป็นปัญหาให้รู้สึกรำคาญนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นเก่า รุ่นเก่ามันจะโปร่งมากกว่า ต่อไปมาดูตอนที่เราใส่ขับรถนะครับ คำถามคือใส่ขับรถได้ไหม ใส่ถนัดไหมรองเท้าทรงนี้นะ สำหรับผมก็คือใส่ได้ปกติ แล้วก็ใส่ขับอยู่ทุกวันนะครับ มาหลายปีแล้ว ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่รองเท้าแบบนี้ขับรถนะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาที่เราใส่ผ้าใบ หรือใส่รองเท้าไปงาน เวลาที่รองเท้าอยู่กับคันเร่งหรือเบรก มันก็อยู่ทรงนี้ มันอาจจะมีข้อดีตรงที่ ด้วยความที่ upper เนี่ยมันคลุมเท้าทั้งหมด เพราะฉะนั้นยากมากที่มันจะหลุดจากเท้าไป มันอาจจะต่างจากรองเท้าแตะที่เป็นแบบหูคีบ ที่มันอาจจะหลุดการคีบออกไปได้นะครับ อันนี้ยากมากที่มันจะหลุดรองเท้า คนอาจจะมองว่า เอ้ย มันก็หลุดแบบเลื่อนเท้าเลื่อนออกมาทั้งอันนี่ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเหตุการณ์นั้นอยู่แล้วนะ เพราะว่าทำไมเท้าต้องเลื่อนออกมา เพราะว่าอย่าลืมว่ารองเท้าพวกนี้เนี่ย เวลาที่เราเหยียบหรือพักเท้าอยู่ตรงนี้ มันต้องยกเอียงขึ้นด้วยเห็นไหม อ่า ยกเอียงขึ้นด้วย แล้วเท้าเราก็อยู่ตำแหน่งที่มันล็อกส้นไว้อยู่แล้วว่าเราจะคันเร่งเบรก คันเร่งเบรก คันเร่งเบรก เห็นไหมครับ มันไปทั้งอัน ขนาดใหญ่ของมันเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาว่าใหญ่จนคับ ระหว่างช่องเบรกและช่องคันเร่งอะไรอย่างนั้นนะไปเบียดกันไม่นะครับ เนี่ยดูส้น นี่ขนาดผมกระทุ้งแรงเท้าก็ไม่หลุดออกมาเห็นไหม เพราะมันอยู่ตำแหน่งที่เราเกร็งเพื่อที่จะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอยู่แล้ว อาจจะดีด้วยซ้ำที่มันไปทั้งอันเนี่ยครับ จริงๆถ้าคุณอยากให้กระชับสบายใจคุณอาจจะรัดส้นด้วยก็ได้เนาะว่าไม่หลุดออกมาแน่นอน แต่ปกติเนี่ยคือถ้าสมัยก่อนเนี่ยเป็นรองเท้าแตะคีบอะอันนั้นอาจจะต้องระวังมากกว่านี้ด้วย ถ้าเกิดรองเท้าแตะคีบบางครั้งผมถอดรองเท้าขับไปเลยเนาะสบายใจ <laughs> ไม่ต้องกลัวแบบบางจังหวะที่คีบขาด บางจังหวะที่คีบหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอพูดสั้นๆนิดนึงเกี่ยวกับการทำความสะอาดเนาะ เราอาจจะเคยพูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วว่าก็ใช้ อ่า ที่ซักผ้านะน้ำยาซักผ้าหรือผงซักผงแฟบอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้แปรงขัดเบาๆอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนซักปกตินั่นแหละ ขัด สิ่งสกปรกออกโอ้ดูราคาเต็มนะฮะ นี่คือราคาเต็มของแท้ แต่อันนี้จะให้ดูฉลากว่าเขาจะมีบอกว่าห้ามตากแดดหรือโดนความร้อน อย่างเงี้ย ถ้าโดนแดด โดยตรงเนี้ยหลีกเลี่ยงหน่อยก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เชฟทรงรองเท้ามันเปลี่ยนด้วยความร้อนนะ อย่าลืมว่าสุดท้ายมันก็มีความเป็นยางอยู่อะ เนี่ยเราก็ขยับมาหน่อยตากให้มันอยู่ในร่มหน่อย แต่มันก็ยังโดนความร้อน อะไรเงี้ยได้อยู่ เขาจะมีตัวไม้แขวนมาให้ด้วยนะครับในชุด คุณอาจจะแบบเอาไม้แขวนหาที่หามุมบางมุมที่แขวนไว้ใกล้ ใกล้หน้าต่างใกล้ระเบียงนิดนึงเงี้ยก็ได้ เพราะมันแห้งง่ายอยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้มีความเป็นผ้าที่มาอมน้ำไง มันเป็นยาง มันวางผึ่งไว้แป๊บเดียวก็แห้งแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นการทำความสะอาดที่ง่ายอยู่ดีนะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ไม่เหม็นอับด้วยนะที่สำคัญ อ่ะมาดูเรื่องการเลือกขนาดนิดนึง อ่าทริคในการเลือกจริงๆก็ตรงตามนี้แหละ มันจะมีเบอร์ระบุอยู่ แต่ว่าให้ความสำคัญกับความยาวของตั้งแต่ส้นถึงถึงนิ้วนิ้วโป้งนะครับ ที่เขาบอกไว้เนี่ย ด้านขวาสุดเนี่ยมันจะมีขนาดความยาว เราอาจจะวัดจากตรงนี้แล้วก็ดูเบอร์อีกทีหนึ่ง สมมุติผมใส่เบอร์ สี่สิบสี่ อย่างเงี้ย แล้วผมซื้อมาเบอร์ สี่สิบสี่ อย่างเงี้ยครับ ก็ อย่างที่เห็นมันก็จะเหลือตรงส้นนิดๆ ซึ่งไม่เป็นไรในการที่ใส่รุ่นรองเท้าสุขภาพแบบนี้แล้วเหลือเหลือให้มันเผื่อนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากใส่พอดีก็ลดไซส์ลงไปหน่อย นี่ครับสีต่างๆ สวยทุกสี สวยทุกสี สีกรมก็ชอบแต่ผมไม่ชอบสีแดงไอ้ตรงพื้นอย่างที่บอกเห็นไหม หรือสีดำดำเลยทั้งอัน อันนี้ผมรู้สึกมันไม่เห็น detail อยากโชว์ detail นิดนึง สีนี้ก็สวยนะ เขียวอ่อนๆ ก็ลองดูครับ เลือกดูสีที่คุณชอบ แล้วก็ มันอาจจะหมดก็ได้นะ สีนั้นลองดูว่าเหลือกี่สี ดูคะแนนรีวิวจากคนที่ซื้อจริงหน่อยก็ได้นะครับ ว่าเขามองกันยังไง ก็คะแนนรีวิวค่อนข้างจะเยอะมาก หนึ่งดาวนี่มีอันเดียวนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรด้วยสินค้าเสียหาย หรือระหว่างขนส่งอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพสินค้า อ่า อันนี้บอกสวยดี ราคาดีงาม เออ แต่ซื้อผ่านพวกนี้แล้วมันใช้โค้ดส่วนลดก็คือราคาดีจริงนะ ราคาถูก เพราะว่ามันเป็นของแท้ไง คือคุณเห็นราคาเต็มเมื่อกี้ก็น่าตกใจนะเกือบ สามพัน อ่ะ นี่มันจะมาแบบนี้ครับ มันไม่ได้มาเป็นกล่อง มันจะเป็นเหมือนถุงใสของ Crocs แล้วก็จะมีตัว ไม้แขวนมา ในชุดแบบนี้ คุณภาพดี ได้รับสินค้าเรียบร้อย สภาพดี สีน้ำตาลเบจ อันนี้ผมกดจาก คนที่เลือกสีเดียวกับผมนะครับ คือสีน้ำตาลเบจแบบนี้ สวยมาก สวยดีสวยมาก ทุกคนบอกว่าสวยหมดเห็นไหม ของจริงสวยจริงนะ รองเท้าสวยถูกใจขนาดตรงไซส์ ดีไซน์แบบเดิมมันจะทำให้เท้าเรียวกว่า เออ อย่างที่เราบอกเนาะ เออ มันก็เห็นชัด แต่ลองรุ่นใหม่แล้วมันก็ดูหนาดี รู้สึกใส่นานๆแล้ว อ๋อ นี่หมายถึงรุ่นเก่าใส่นานแล้วเริ่มปวดส้นเท้า พอใส่รุ่นใหม่มันสบายใช่ไหมล่ะ น่ะ แล้วก็พื้นไม่ลื่นเท่ารุ่นก่อน เออ รองเท้าสวยถูกใจ สวยดี เออ ทุกคนบอกว่าสวยหมดเลยว่ะ เคยซื้อให้ตัวเองชอบมาก รอบนี้ซื้อให้พ่อ สวยคุณภาพดี ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แน่นอน พื้นรองเท้านุ่มมาก อย่างที่บอก ย้ำอีกครั้งนะครับ ของแท้คุณต้องดูร้านที่น่าเชื่อถือนะ หนานุ่มดีกว่ารองเท้ารุ่นก่อนนี่ อย่างที่เรารีวิวแหละครับ แสดงว่าเขารู้สึกเหมือนกัน อย่างชัดเจนนะ ดีตามแบบ Crocs นี่ เนี่ยเขาบอกถูกกว่าหน้าร้านพันหนึ่ง ไม่มีเหตุผลที่ต้องซื้อหน้าร้าน อ่า แล้ว แล้วแต่ความสะดวกเนาะ อยากได้ของเลยไหม แต่เขาบอกให้ไปลองหน้าร้านก่อนก็ได้ จะได้รู้ว่าไซส์ไหนที่พอดีกับเท้า เออ ก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณสะดวกเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เงินมันก็เข้าไปที่บริษัทผลิตอยู่ดีอะเนาะ แต่ของแท้นะ คุณต้องระวัง ย้ำอีกครั้ง เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือบางครั้งเนี่ยคุณต้องดูร้านเลยว่าร้านอะไรอ่ะ สมมติคุณซื้อผ่านซูเปอร์สปอร์ตอย่างเงี้ย อ่ะ มันแท้แน่นอนไง มันเป็น Official Mall หรือของ Crocs ที่เป็น Official Mall อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดบางร้านเนี่ย มันขายถูกกว่า สองสามพัน อย่างเงี้ย แล้วในรูปมันก็อาจจะมีรูปเขียนว่า Official ของแท้ คุณต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่ารูปพวกนี้มันก็เอามาใช้ได้ไง มันก็แค่เอาก๊อปรูปมาใช้ แต่ว่า เฮ้ย ทำไมขายถูกขนาดนั้น คุณก็ต้องตั้งคำถามแล้ว ขายถูกอย่างนั้นแล้วเจ้าของแบรนด์จริงเขาจะขายได้ยังไงใช่ไหม แล้วก็รีวิวก็เรื่องนึงอาจจะเชื่อไม่ได้ทั้งหมด เพราะคนที่ซื้อก็ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของแท้ไง เพราะคนที่ซื้อไปก็ได้ของปลอมไปไง นึกออกไหม คุณต้องดู ผมว่าต้องดูจากร้านน่ะเป็นหลักเลย เออ ง่ายๆ ถ้าเกิดซื้อผ่านออนไลน์นะ ก็เพจรีวิวที่ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจและของเป็นของที่ผมใช้จริงๆเนี่ยคิดว่าน่าสนใจเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวกันไว้ ฝากกดซับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าคลิปต่อไปรีวิวอะไรดี